ที่จะทำอะไรอย่างนั้นได้ทั้งหมดแต่ถามว่ามันมีไหมมันมีอยู่จริง มันมี
ท่านนะครับ ผมจะตอบข้อหนึ่งนะครับเปิดให้มีอาชญาบัตรหลวงปู่เกิดมานะเรื่องเกี่ยวกับ การค้ามนุษย์อะไรก็คือ รัฐบาลเนี่ยต้อง
เรือที่เขามีอาญาบัตรอยู่ทำไมต้องได้รับผลกระทบแล้วเขาไม่ได้ค้าหมายรวมไปถึงเรือทุกลำไม่ว่าจะมีอาญาบัตรหรือไม่มีอาญาบัตรซึ่งเรือที่มีอาญาบัตรกับไม่มีอาญาบัตรเนี่ยแน่นอนไม่มีอาญาบัตรเนี่ยมันหลายหมื่นลำแต่ที่มีอาญาบัตรหมื่นกว่าลำเนี่ยทำไมเขาถึงซวยไปด้วยเขาทำไมเขาถึงได้ทำกินไม่ได้ ตอบชาวประมงได้บ้างว่า ทำไม ต้อง จัดระเบียบของชาวประมงอันนั้นเข้าใจรับได้เพราะว่าชาวประมงที่เขามีอาญาบัตรเขาก็ทนไม่ได้กับไอ้ที่สามหมื่นกว่าลำที่ไม่มีอาญาบัตรแล้วมาแย่งอาชีพเขาไม่เคยพูดถึงประเด็นนี้เลยไม่พูดถึงปัญหาเหล่านี้จนทำให้เขาคิดว่าเอ๊ะทำไมเขามาหลังรังแกฉัน ทั้งที่เขา
คือบ้านเขาสั่งบ้านเรามานะครับเกี่ยวเรื่องของประมง นะครับ แนวทางในการทำงานของศูนย์ก็ต้องมีในเรื่องของการกำหนด มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับเอกสารหลักฐาน ของเรือประมงของบ้านเราทั้งหมด ก็เลยมี ผลกระทบต่อพวกเราที่เราต้องมากันวันนี้นะครับท่านผู้การหลวงปู่ครับ
แล้วทีนี้ เกิดรายได้มันก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากมาให้พวกนี้เขาได้พูดให้ชาวให้
ที่ ที่นี้นะครับทีนี้ในส่วนของ ผู้บังคับบัญชาเองก็ให้ผมมารับฟังความคิดเห็นแล้วก็นำข้อเสนอตรงนี้เพื่อที่จะนำไปกราบเรียนทางท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีนะครับคุยกับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกก็มีการรวบรวมนะครับเอกสารหลักฐาน ต่างๆ
จบเรื่องเพราะมีหน้าที่มาบอกเหมือนเหมือนกับที่พวกคุณเรามีหน้าที่มาฟัง แล้วก็อธิบายความไม่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวฉันประสานกับพี่น้องพวกนี้เองเพราะเขารอได้เพราะรอมาถึงวันนี้แล้วใช่ไหม เออวันนี้ไม่ต้องให้คำตอบแค่รับปากว่าจะเอาประเด็นเราก็ต้องไม่เป็นเครื่องมือให้ใครเราต้องฟังหูไว้หูแล้วก็ฟังทั้งสองหูโดยมีสมองขั้นกลางคิดเร่งด่วนก่อนล่วงหน้าก็คือขอให้เปิด การทำประมงก่อนรุ่งก่อนที่จะ คือเปิดทำการประมง ชั่วคราวก่อน จนกว่าการเจรจาจะได้ข้อยุติเพราะเวลานี้พี่น้องเขาเดือดร้อนแล้วก็มีกระบวนการที่จะไปยุยงให้ชาวประมง ออกมาเคลื่อนไหวเพื่อจะล้มรัฐบาลต่อต้านรัฐบาล ไอ้งั้นก็เลยอยากจะขอข้อยุติโดยโดยลดวอลลุ่มความเร่าร้อนของพี่น้องชาวประมง อวนรุน แล้วก็อวนลากแล้วก็ปลากระตักก็ไว้เจรจากันในรอบต่อๆไปรวมทั้งประมงที่ผิดกฎหมายก็เอาไว้เจรจากันในรอบต่อๆไปแต่ตอนนี้เนี่ยถ้าภายในวันสองวันนี้ยังไม่ได้ข้อยุติเนี่ย
ชมรมอวนรุนแต่ละจังหวัดนะครับขอเรียนเชิญมา
พี่ พี่น้องชาวประมง พี่น้องชาวประมงทั้งหลายเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวเพื่อกดดันรัฐบาลซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นและไม่น่าให้มันเกิดถ้ารัฐบาลรู้ซึ่งวันนี้ฉันก็ได้ส่งสัญญาณแล้วว่าถ้าวันสองวันนี้ไม่สามารถได้ข้อคำตอบได้เนี่ย พวกชาวประมงเขาก็ส่งสัญญาณสื่อสารกันแล้วว่าวันที่เจ็ดที่แปดเขาจะเคลื่อนขบวน นะซึ่งเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้น นะแล้วก็ข้อเสนอซึ่งเป็นข้อเสนอที่สร้างสรรค์ที่จะทำให้ประมง ประมงประมงยั่งยืนประมงไม่ได้ล้างผลาญประมงไม่ได้ทำลายให้เกิดขึ้น รวมสรุปแล้ววันนี้การประชุมเพื่อจะหยุดยั้งการเคลื่อนไหวการกดดันของชาวประมงที่จะมีต่อรัฐบาลในวันที่แปดที่เก้าซึ่งเขาเริ่มรวมตัวกันแล้วเราก็พยายามจะมาหยุดยั้งโดยเอาพวกเขามานั่งคุยแล้วก็แยกปัญหาให้เห็นชัดเพื่อให้ฝ่ายรัฐบาลได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการรับฟังปัญหาจากภาคประชาชนประมงโดยตรงเพราะที่ผ่านมาเนี่ย สมาคมประมงเท่านั้นจึงจะสื่อสารต่อรัฐบาลได้และสมาคมประมงก็เอาปัญหาของการเมืองเข้ามาสอดแทรก จนไปทำให้ชาวประมงจริงๆที่เดือดร้อนเนี่ยไม่สามารถจะส่งสัญญาณความเดือดร้อนตรงๆไปสู่ภาครัฐบาลแต่วันนี้เนี่ยชาวประมงจริงๆเขาพยายาม ได้รับโอกาสจากรัฐบาลก็คือไปส่งสัญญาณกับเขาซึ่งก็หวังว่ามันจะได้รับการยุติได้ในปัญหาที่ที่ไม่เข้าใจกันและกันไปอีกเพราะว่าวันนี้รับข่าวที่แล้วก็มีประมงอวนลากมาด้วยซึ่งเราก็ผลัดเปลี่ยนเข้าไปว่าขอเป็นโอกาสหน้า เพราะวันนี้คุยแต่อวนรุนอย่างเดียว แล้วก็เป็นอวนรุนที่ต้องถูกกฎหมายเท่านั้นส่วนเรื่องผิดกฎหมายอีก สามหมื่น กว่าลำ ก็ค่อยมาว่ากันว่า จะนำเสนอว่าหนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งลำไหม แล้วให้ทำให้ถูกกฎหมายเพราะว่า สามหมื่น ลำต้องยอมรับว่าคนคนหนึ่งเนี่ยมันมีตั้ง ยี่สิบห้าลำสามสิบลำก็คือในทุนและที่น่าห่วง ที่รัฐบาลเปิดโอกาสให้เกิดประมง พื้นบ้านเนี่ยอย่างอิสระเนี่ยเวลานี้ในทุนพวกนี้แปลงกายเป็นประมงพื้นบ้านไปแล้วก็คือไปจ้าง ชาวประมงต่างชาติเขมรลาวพม่าแล้วก็อินโดรวมทั้งเวียดนามเนี่ยกลายมาเป็นประมงพื้นบ้านโดยซื้อเรือเล็กซื้ออุปกรณ์ ให้ประมงขนาดเล็กไปทำการทำประมงโดยไม่ต้องโดนตรวจสอบจากภาครัฐอันนี้น่าห่วงมากเป็นข้อมูลที่อันตรายมากๆเพราะคนไทยที่เป็นเจ้าของประมงเองกลับนั่งดูต่างชาติมาทำประมง ในบ้านโดยไม่สามารถจะทำอะไรได้เพราะตัวเองออกไม่ได้โดนจับ แต่ประมงต่างชาติที่มาในรูปของประมงพื้นบ้านเรือเล็กกลับทำได้ไม่โดนจับซึ่งน่าห่วงมาก อันนี้
เห็ด อ่ะเห็ดโคนนะครับญี่ปุ่นนะใครอยากได้ซื้อไปกินติดบ้าน